มันไม่ได้มียาที่รักษา Narcissist โดยตรงนะครับ แต่บางทีหมออาจจะจัดยาที่รักษาอาการบางอย่าง เช่น ยาต้านเศร้าหรือวิตกกังวลในช่วงนั้นๆนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นการทำงานร่วมกับผู้บำบัดในการระบุพฤติกรรมที่เป็น narcissistic และแสดงให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าผู้บำบัดก็ต้องเพ่งความสนใจไปที่การหาวิธีสื่อสารกับเขาที่จะไม่กระทบอีโก้ที่อาจจะทำให้เขาโต้กลับด้วยสัญชาตญาณก้าวร้าว ผมขอยกความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญขึ้นมานะครับ ดรไดอาน่าไดมอนด์นะครับกล่าวว่าบุคลิกภาพของ Narcissist จะแข็งและไม่ยืดหยุ่น ยากที่จะแก้ไข โครงสร้างบุคลิกภาพ โอ อาร์ โอหัง ซึ่งสร้างขึ้นจากภาพจริงๆของตัวเอง ภาพในอุดมคติที่คนอื่นคาดหวัง ซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่ และภาพในอุดมคติที่อยากให้ตัวเองเป็น ความ โอ อาร์ ที่กำลังพองตัวจึงทำให้ Grandiose Narcissist โชว์ความโอหังโอ้อวดออกมา ภาพในอุดมคติของตัวเองมันพรางตัวตนที่แท้จริงของ Narcissist ไว้นะครับ เพราะมันถูกเก็บอยู่ในกล่องลึกๆภายใน มุมมองลบๆเกี่ยวกับตัวเขาเองเขาก็ระบายออกโดยการฉายภาพไปที่คนอื่นซะ มันก็เลยทำให้เขาแคลงใจต่อผู้อื่น ในขณะเดียวกันก็ต้องควบคุมคนอื่นไว้ใกล้ๆ เพราะว่าคนอื่นทำหน้าที่ในการแสดงมุมมองแย่ๆของตัวเขาเอง คุณก็เลยเห็นพลังงานในการระบายของเสียไปหาผู้อื่นเกิดขึ้นตลอดเวลา เขาจะมีพฤติกรรมที่โกหก ขี้โกง หรือบิดเบือนกฎต่างๆนะครับ เขาก็เลยบิดเบือนข้อมูลเพื่อโกงผลการรักษาด้วย ดังนั้นจึงประเมินว่ารักษาไม่ได้นะครับ แต่ดรไดมอนด์เธอเชื่อลึกๆว่าถ้าคุณเข้าใจโครงสร้างนี้และอดทนในการรักษาอย่างมากๆนะครับ เธอคิดว่ามันรักษาได้ ดรอีกอร์กล่าวว่ามีบทความวิชาการบางอย่างที่บอกวิธีทำนายว่า Narcissist คนไหนเปลี่ยนได้คนไหนเปลี่ยนไม่ได้ ความสำคัญอยู่ที่เขาจะอดทนอยู่ในการรักษาได้นานแค่ไหน มันไม่ใช่แค่ สอง ปีนะครับ จากประสบการณ์ของเขาคือ สามถึงห้า ปีเนี่ยเขาจะเริ่มเผชิญหน้ากับความอับอาย อารมณ์ที่ไม่โอเคได้มากขึ้น ความอยากหายก็ยิ่งทำให้เครียดอยู่แล้วนะ ซึ่งคนที่เป็น borderline จะเผชิญหน้ากับช่วงนี้ได้ดีกว่า และจูนติดกับนักบำบัด ซึ่งมันทำให้ได้ผลในการรักษาที่ดีกว่ามากๆนะครับ ส่วนคนที่เป็น Narcissist เขาจะมองว่าช่วงนี้คือภัยคุกคาม ทนไม่ได้และต่อต้านการรักษา การรักษาทั้งหมดมันอาจจะกินเวลาถึง หก ปีได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ถึง มีเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับ มีบันทึกการติดตามคนที่เป็น pathological narcissist ในระยะหนึ่ง บอกว่าประสบการณ์ในชีวิตของ narcissist ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง หรือแรงส่งเสริมในด้านบวก ทำให้เขาเปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้อาการเขาดีขึ้นนะครับ การเข้ารับการรักษาก็เป็นอีกตัวช่วยเปิดมุมมองนั้น พัฒนาการที่ดีขึ้นในที่นี้คือลดอาการของ narcissist เพื่อให้มัน functional ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม เวลานี้ผมขอพูดกับผู้ที่มีเมตตาจิต หรือคนที่เคยถูก narcissist ข่มเหงนะครับ การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มันก็เป็นอุดมการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณก็เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน ไม่มีใครสมควรถูกปฏิบัติแย่ๆใส่ หรือเอาจุดนี้มาเอารัดเอาเปรียบ และทำลายชีวิตคุณครับ